เรียนท่านอธิการบดี ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตบางเขนและคณะผู้บริหารทุกท่านครับ กับผมขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธีมอบชุดยังชีพ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ภายใต้โครงการม.เกริกรวมใจสู้ภัยโควิดครั้งที่สองนะครับ ในโอกาสนี้กับผมขอเรียนเชิญศาสตราจารย์ดรนายแพทย์กระแสชนะวงศ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกริกให้เกียรติกล่าวถึงการที่มหาวิทยาลัยได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ขอเรียนเชิญครับ
ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรามีโอกาสได้แสดงความรักความปรารถนาดี แล้วก็ความพร้อมที่จะร่วมมือกันกับทางเขต บางเขน เพื่อให้เกิด ความรัก ความปรารถนาดีต่อ พี่น้องประชาชนผู้ได้รับความลำบาก แล้วก็ผู้ที่ประสบความเคราะห์กรรม จากภัยพิบัติที่เรียกว่าโควิด สิบเก้า นะครับ ต้องขอบคุณท่านผู้ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขต และเพื่อนราชการที่มา รับมอบสิ่งของต่างๆ
ขออนุญาตติดไมค์ไว้หน่อยนะครับ
เพราะว่า
ท่านจะต้องออกไปพูดนิดนึงด้วยใช่ไหมฮะ
แสดงว่า ความปรารถนาดีของเราก็ได้รับความชื่นชมจากเขต และเพื่อนข้าราชการนะครับ ผมต้องขอบคุณ ครูบาอาจารย์และผู้บริหารและเพื่อนๆ ทุกคน ที่เป็น ส่วนสำคัญของมหาวิทยาลัยเกริก ที่ทำให้บรรยากาศนี้ มีความหมายว่า มหาวิทยาลัยเกริกนั้นเป็นส่วนหนึ่งของสังคม มหาวิทยาลัยเกริกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน และมหาวิทยาลัยเกริกนั้นก็พร้อมที่จะรับผิดชอบต่อทุกสุขของประชาชนในชุมชนเช่นเดียวกัน นะครับ เราคิดว่านี่ก็คือ สัญลักษณ์ของความ ปรารถนาดีต่อกัน และก็อยากจะขอถือโอกาสนี้กราบเรียนท่านผู้ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตและเพื่อนข้าราชการว่า มหาวิทยาลัยเกริกนั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งของเขต บางเขน เป็นเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน เพราะฉะนั้นความร่วมมืออันนี้จะทำให้เกิดบรรยากาศที่เราเรียกว่า มหาวิทยาลัยก็เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน และชุมชนก็เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัย เราจะได้ร่วมกัน ทำงาน เพื่อชุมชนเพื่อสังคมต่อไป เพราะในโอกาสนี้ก็ขอ ขอบคุณท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขต ที่ได้กรุณามาในวันนี้ และขณะเดียวกันก็ทราบว่าท่านผู้อำนวยการเขต บางเขนนี่ก็เป็นผู้ที่มารับตำแหน่งใหม่ ถ้าผมมีโอกาสผมก็จะถือโอกาสไปเยี่ยมท่านเหมือนกัน เพราะ ท่านก็เหมือนกับ น้องใหม่คำว่าน้องใหม่นี่แปลว่าผมเป็นพี่เก่าครับ ผมก็เคยอยู่กทม ผมก็ ทำมาก่อนก็ถือว่าเป็นพี่เก่าก็แล้วกันนะครับ พี่เก่าเห็นน้องใหม่มาเมื่อไหร่ก็ต้องต้อนรับต้องให้ความ ช่วยเหลือสนับสนุนให้กำลังใจด้วยก็ถือโอกาส ฝากไปถึงท่านด้วยนะครับ ว่า เราจะร่วมมือกัน แล้วก็จะทำให้เขตมีความสง่างาม มหาวิทยาลัยเกริกก็จะเพิ่มความ หมายความสำคัญให้กับเขตบางเขน แล้วก็จะทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ มีความหมายต่อชุมชนนะครับนี่ก็ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับต่อเพื่อน ร่วมงานทุกคน ขอให้พวกเราโชคดีทุกคนครับ ขอให้ทุกคนครับโชคดีครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ก็ เรียนท่านอธิการบดีนะครับท่าน คณะผู้บริหารของทางมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ทาง ทีมงานเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยทุกท่านนะครับ ก็สำนักงานเขตบางเขนนะครับก็ได้รับความ ร่วมมือนะครับได้รับความปรารถนาดีอีกครั้งหนึ่งนะครับจากทางมหาวิทยาลัยนะครับสืบเนื่องตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะครับที่ได้มารับมอบ อุปกรณ์นะครับสำหรับใช้ในเรื่องของการป้องกันโรคสำหรับศูนย์พักคอยนะครับครั้งนี้ก็ได้รับความ ร่วมมือนะครับในเรื่องของของบริจาคถุงยังเป็นครั้งนี้เป็นถุงยังชีพนะครับจากทางมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งจากสถานการณ์ของโลกนะครับที่ถ้าเราติดตามกันนะครับก็จะเห็นว่าสถานการณ์ก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับก็มาจากความร่วมมือของหลายๆส่วนนะครับ เรื่องของถุงยังชีพนี้ทางสำนักงานเขตครั้งที่แล้วนะครับได้ขอความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยว่า เราจะนำไปมอบให้กับผู้ป่วยในศูนย์พักคอยนะครับตอนนี้ก็อยากจะเรียนทางทางทางท่านอธิการบดีและก็ทางทางผู้บริหารนะครับว่าทางศูนย์พักคอยของเราตอนนี้ผู้ป่วยนั้นได้ลดลงมากนะครับจนเหลือหลักสิบนะครับเหลือแค่ แปดคนเก้าคนนะครับตอนนี้เราก็เลยได้มีการปิดศูนย์พักคอยชั่วคราวนะครับแล้วก็ย้ายผู้ป่วยนะครับไปรวมกันอยู่ที่ศูนย์พักคอยของเขตหลักสี่นะครับแต่ถุงยังชีพนี้นะครับขอเรียนว่ายังเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ชาวบ้านในชุมชนต่างๆนะครับยังมีผู้ป่วยจำนวนมากที่เขาเรียกว่าทำ ทำการรักษาตัวอยู่ที่บ้านเรียกว่า Home Isolation นะครับยังอยู่ที่บ้านอยู่นะครับก็ยังมี ทั้งในส่วนที่เป็นบ้านหลังบ้านมีรั้วแล้วก็ประชาชนที่อยู่ในชุมชนต่างๆนะครับซึ่งก็ยังมีความจำเป็นในเรื่องของ ถุงยังชีพต่างๆนะครับก็สำนักงานเขตบางเขนก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับขอเป็นตัวแทนของเจ้าหน้าที่ของเขตนะครับแล้วก็ตัวแทนของประชาชนในพื้นในเขตบางเขนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยมาในโอกาสนี้นะครับรวมถึง คาดว่าอีกไม่นานนะครับ เราอาจจะต้องมีการเปิดการเรียนการสอนนะครับทางของกรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้ก็ได้มีการเตรียมการนะครับทีแรกก็คาดว่าจะเปิดในระดับนักนักนักเรียนระดับมัธยมนะครับ ก็มีการเตรียมการในเรื่องของการฉีดวัคซีนอยู่นะครับก็อาจจะได้เปิดการเรียนการสอนรวมถึงทางมหาวิทยาลัยด้วยนะครับเมื่อถึงตอนนั้นก็คิดว่าคงจะ การดำเนินกิจกรรมต่างๆการดำเนินงานต่างๆนะครับก็ระหว่างเขตกับทางมหาวิทยาลัยนะครับก็คงอาจจะมีการความประสานความร่วมมือกันอย่างเห็นเป็นรูปธรรมยิ่งขึ้นนะครับก็ ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าณโอกาสนี้นะครับแล้วก็ความปรารถนาดีต่างๆนะครับที่ท่านมีให้กับสำนักงานเขตนะครับทางผมก็จะขออนุญาตนำไปนำเรียนท่านผู้อำนวยการเขตนะครับเพื่อทราบต่อไปแล้วก็ผมก็คาดว่าตัวท่านเองนะครับก็คงอยากจะมา พบกับทางมหาวิทยาลัยนะครับคงอยากจะมาได้พบปะพูดคุยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยนะครับทางคณะผู้บริหารและก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับ